ว่า
ต้องแต่ต้องเหลือให้วัดนะจะต้องเหลือให้นะ
อ่าหรือให้วัดใช่ใช่阿科咧就話咧要食剩咧可以俾我度到嘅，度到嘅 size 啊。กินได้เลย กินได้เลย กินได้เลย好啦，究竟邊一隊要跳舞咧？究竟ได้เลยกินได้เลยตามสบายเลย好啦，佢哋隨便隨便食都得㗎啦，隨便食。隨便食都得㗎。哦哦，ยังไงโอ้อีกไหมอีกไหม仲要唔要繼續食咧？仲要唔要繼續食咧？อีกไหมคะหรือว่าพอคะอีกไหมคะ好啦，佢哋嘅眼神จบแล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหมหรือว่าอีกยังไงยังไงคะน้องบอกน้องพีทมั่นใจไหมคะไปไหนโอเคได้ได้ได้มาให้พี่เลยโอเคเก็บไว้ก่อนนะ佢哋個 size 咧嗱我眼嘅目測咧係兩 cm 左嘅啫，เหลือประมาณสองแสนสองแสนปอดผิดอืมดูก่อนสองแสนนะ。